เกมนี้นะครับมันจะสอนให้เราตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราไม่รู้จะทำอะไรดี จุดเริ่มต้นที่เรายังมีปัญหาด้านการเงิน จนไปถึง end game จุดจบว่าเราจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้ยังไง สวัสดีครับ ผมพีชนะครับณัฐวัฒน์วิโรจน์วรานนท์ปัจจุบันก็เป็น Cashflow Club Leader นะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจนักลงทุนนะครับมีธุรกิจอยู่ 3 บริษัท รู้จักเกม Cashflow ได้ยังไง รู้จักเกมนี้ตอนอายุ 19 นะฮะ ตอนนั้นก็คือยังเป็นเด็กนักศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ที่ Starbucks ไปด้วย แต่ว่าอยากจะบอกเลยว่าตอนนั้นถือว่ายังไม่ได้รู้จริงหรือไม่เข้าใจเกมนี้เลยนะฮะ รู้แค่ว่าวันนี้การที่เราจะเป็นนักธุรกิจนะครับ การที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ย ชีวิตจบหรือภาพจบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ได้ความฝันยังไงนะฮะ เราต้องเขียนงบการเงินยังไง เราต้องลงทุนอะไรบ้าง รู้แค่คร่าวๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีประสบการณ์การทำธุรกิจมาก่อนนะฮะ ที่บ้านเนี่ยก็ทำงานประจำมาตลอด เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราแค่เห็นภาพกว้าง แต่วันนี้เราจะไปถึงจุดนั้น เราจะเป็นนักธุรกิจ เป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จได้ยังไง ได้วิถีชีวิตแบบในเกมบอกอ่ะ อันนั้นเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่เข้าใจนะครับ และยังไม่รู้จริง แต่ระยะเวลาผ่านไปตอนพี่อายุ 28 นะครับ ตอนนั้นพี่ก็ทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ พี่เริ่มต้นธุรกิจส่วนตอนตัวตอนนี้24 นะครับ เป็นธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ เรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยวจากเกาะภูเก็ตไปเที่ยวเกาะพีพีเนี่ย ปีหนึ่ง business volume 50 ล้าน เหตุผลที่พี่กลับมาเล่นเกมนี้ เพราะพี่กลับไปอ่านหนังสือ Rich Dad Poor Dad อีกรอบนะ ตอน 28 เนี่ยพี่เกิดวิกฤตทางด้านการเงินเกิดขึ้นในของธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกระทบมาการเงินส่วนตัวด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้พี่หาทางว่าเราจะแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินได้ยังไงนะครับ ก็เลยกลับมาอ่านหนังสือ Rich Dad อีกรอบ ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งรู้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเงิน นะคิดมาตลอดว่าหนังสือเรื่องนี้เกี่ยวกับธุรกิจนะพอได้กลับมาอ่านอีกรอบเฮ้ยโรเบิร์ตบอกว่าวันนี้เราจะเข้าใจเรื่องของธุรกิจ เราจะเข้าใจเรื่องของการเงิน เราจะเข้าใจเรื่องของการลงทุน เราต้องเล่นเกม Cashflow นะครับตอนนั้นพี่ก็หานะครับว่าเฮ้ยเล่น Cashflow เล่นที่ไหนดีนะครับก็มีโอกาสไปเล่น หลาย ๆ ที่เนาะนะครับรวมถึงไปเล่นกับ C1 ด้วยนะครับพอได้เล่นเสร็จปุ๊บพอได้เข้าใจหนังสือเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาสิ่งที่ได้จากเกมมาปรับใช้นะฮะมาปรับใช้ในชีวิตนะครับมาปรับใช้ในธุรกิจทำให้ผ่านวิกฤตทางด้านการเงินตรงนั้นมาได้นะครับแล้วเป็น inspire ทำให้พี่เนี่ยอยากให้คนเข้าใจเกมนี้ให้มากที่สุด พี่ก็เลยมีโอกาสนะครับได้ไปเรียนรู้กับ Robert Kiyosaki โดยตรงนะครับไปรู้จริงๆว่าเกมเนี้ยมันเล่นยังไง มัน conduct ยังไง ก็คือมันไม่ใช่เราออกมาสอนเรื่องการเงินไม่ใช่นะครับ Cashflow Club ไม่ได้มาสอนนะครับ แต่มาให้แนวทางการเล่นเกมนะครับ เราเล่นยังไงนะครับ เราจะลงทุนยังไง เราจะเลือกชีวิตเรายังไงเนี่ย เราต้องเป็นคนกำหนดด้วยตัวเองนะครับ Cashflow Club ไม่ได้มีหน้าที่ชี้นำให้ไปลงทุนแบบไหน นะครับให้ทำธุรกิจตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับแต่ใน Cashflow Club ในประเทศไทยเนี่ยที่พี่เจอนะครับก็มันก็จะมีแต่การชี้นำแต่ Cashflow Club Original ของ Robert Kiyosaki จริงๆของ Rich Dad จริงๆเนี่ยนะครับมีไว้เพื่อเป็น community สังคมเรียนรู้เรื่องการเงินเป็น connection ร่วมกันแต่ห้ามขายของหรือห้ามชี้นำไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมันก็เลยเป็น inspiration ว่าในไทยเนี่ยนะครับมันยังไม่มี Cashflow Club แบบนี้นะครับพี่ก็เลยก่อตั้งนะครับ Cashflow Club Thailand นะครับก็เอาความรู้ที่ได้เรียนจากโรเบิร์ตมาเนี่ยโดยตรงเลยเนี่ยนะครับมาถ่ายทอดนะครับแต่แน่นอนว่าพี่ส่วนตัวเนี่ยก็ทำธุรกิจเนาะนะครับเป็นทั้งนักธุรกิจแล้วก็ investor มันก็เลยไม่ได้มีเวลามาจัดแบบบ่อยมากๆนะครับก็จัดแค่เดือนละครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จัดเนี่ยก็จะมีพี่ๆน้องๆเยอะแยะมากมายเลยก็มาเล่นร่วมกันนะครับหลายคนเนี่ยก็พอมาเล่นแล้วนะครับก็ได้ไอเดียไปต่อยอดธุรกิจนะครับเขามีธุรกิจเดิมอยู่แล้วทำให้ธุรกิจเขาเติบโตมากขึ้นนะครับบางคนก็มีปัญหาทางด้านการเงินพอเขามาเล่นเกม Cashflow เขาก็ได้จัดการทำให้การเงินของเขาเป็นระบบระเบียบบางคนไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยต้องการอะไรเขาก็ได้เกมนี้มาทำให้รู้ว่าเอ้ยเขาต้องกลับไปวางแผนการเงินส่วนตัวยังไงนักวางแผนทางด้านการเงินที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่คนอื่นครับแต่คือตัวของเราเองนะครับการเงินของเราเองนะครับเราต้องวางแผนด้วยตัวเองนะครับนี่คือสิ่งที่โรเบิร์ตเน้นย้ำเลยนะครับว่าวันนี้ถ้าเราให้คนอื่นวางแผนการเงินให้นะครับเขาจะมาพร้อมกับแพ็กเกจพร้อมขายของคุณแต่ถ้าวันนี้คุณเรียนรู้เรื่องการเงินวางแผนการเงินด้วยตัวเองนะครับคุณสามารถที่จะควบคุมชะตาการเงินของชีวิตตัวเองได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือรายละเอียดส่วนหนึ่งนะครับใน Cashflow Club แต่แน่นอนนะครับหลักๆแล้วใน Cashflow Club เนี่ยนะครับเอาเป็นแก่นแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าแต่ละครั้งที่เล่นเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันไปแน่นอนนะครับตามบริบทของคนเล่นบางรอบนะครับนักศึกษาเยอะหน่อยบางรอบเจ้าของธุรกิจเยอะหน่อยแต่ตอนนี้ที่พี่จัดส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือถ้าเป็นเด็กก็เป็นเด็กที่เริ่มทำธุรกิจแล้วนะครับเพราะว่าพี่ตั้งใจจะให้ Cashflow Club เป็นคลับของผู้ประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นแก่นที่จะได้อย่างแรกเลยจุดประสงค์ของเกมนี้คือการที่เราต้องเข้าใจทำให้คุณเนี่ยเข้าใจเรื่องของงบการเงินนะครับซึ่งในงบการเงินประกอบด้วยนะฮะเราต้องสามารถบริหารจัดการกระแสเงินสดเป็นนะครับเราต้องรู้วิธีการสร้างรายได้สร้างรายได้ทั้งแบบ Active นะครับเป็นงานประจำนะฮะหรือ Passive รายได้จากทรัพย์สินนะครับ บริหารจัดการรายจ่ายเป็นนะฮะสร้างทรัพย์สินได้นะครับเพื่อให้สร้าง passive income นะครับและสุดท้ายเราต้องบริหารจัดการหนี้สินให้เป็นเพราะฉะนั้นแก่นหลักๆเนี่ยนะครับในเกมทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะเล่นอยู่แค่นี้เลยครับ แค่นี้เนี่ยเราก็สามารถบริหารจัดการการเงินบริหารจัดการชีวิตได้แล้วนะครับแล้วแต่ละสถานการณ์เป็นสถานการณ์จำลองนะฮะจำลองว่าเราเป็นอาชีพต่างๆก็จะมีหมอนะครับมีทนายมีเลขานุการมีนักบินมีวิศวกรนะครับเมื่อเราได้จำลองเป็นอาชีพนั้นจริงๆแล้วเราได้ลองบริหารจัดการการเงินสมมุติว่าเราเป็นหมอนะครับรายได้ก็จะเยอะหน่อยแต่สิ่งที่มันมาพร้อมกับรายได้ก็คือรายจ่ายที่เยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะลองบริหารดูว่าหมอคนนี้ จะมีสิ่งที่เรียกว่า financial freedom หรืออิสรภาพทางการเงินได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยบริหารว่าเฮ้ย เงินตรงนี้เนี่ยเอาไปสร้างทรัพย์สินเอาไปลงทุนอะไรเพิ่มได้นะครับซึ่งให้เราลงทุนเจ๊งในเกมดีกว่าไปเจ๊งในชีวิตจริง นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นเกม Cashflow Club การอยู่ใน Cashflow Club เหมือนเราอยู่ในห้องแห่งกาลเวลาเลยนะครับอยู่ในห้องแห่งกาลเวลาฝึกวิชาพอเราออกจาก Cashflow Club ไปเรามีความรู้ทางด้านการเงินความรู้ด้านการลงทุนความรู้ด้านการสร้างธุรกิจเพิ่มทันทีเพราะฉะนั้น รู้งบการเงินเพื่อบริหารจัดการนะฮะโดย Simulation เป็นอาชีพต่างๆเพื่อที่ให้เรามีอิสรภาพทางด้านการเงินที่แท้จริง นะครับนี่คือจุดประสงค์ของเกม Cashflow ขยาย extra ให้นิดนึงว่าอิสรภาพทางด้านการเงินคืออะไรนะครับอิสรภาพทางด้านการเงินมันไม่ใช่การที่เราดู Netflix ไม่ทำงานเลยอันนั้นมันก็ไม่เรียกว่าอิสรภาพทางด้านการเงิน definition ของอิสรภาพทางด้านการเงินนะครับมันคืออิสระในการที่เราจะเลือกทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็ได้มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ต้องทำงานหลายคนชอบคิดว่าเอ้ยอยากมีอิสรภาพทางด้านเงินอยากไม่ทำงานไปตลอดชีวิตนะครับเราลองดูสิครับว่าวันนี้เนี่ย มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เจฟ เบซอส อีลอน มัสก์คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ถามว่าเขามีอิสรภาพทางด้านการเงินไหมเขามีตั้งนานแล้วแต่ทำไมเขายังทำงานหนักอยู่เพราะเขาทำงานด้วย purpose มากกว่าทำงานด้วย passion แล้วเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเขามีอิสรภาพในการเลือกที่จะทำอะไรตามใจเขาก็ได้ นะครับแต่ก่อนที่จะไปจุดนั้นนะครับเขาต้องสร้างธุรกิจหรือสร้างทรัพย์สินเนี่ยนะครับให้มันมีรายได้นะฮะ cover ค่าใช้จ่ายเขาก่อน นึกออกไหมครับเหมือนวันนี้เรามีรายได้นะครับจากงานประจำ 20,000 บาท รายจ่ายเราก็น่าจะไปเลย 18,000 20,000 นะครับการที่เราจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้มันคือการที่เราต้องมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะฮะ เป็นรายได้จากทรัพย์สินสมมติเรามีบ้านเช่าเรามีธุรกิจเพิ่มนะครับเป็น passive income ที่มันมาตลอดควบคู่กับงานประจำเมื่อเรามีรายได้จากทรัพย์สินนะฮะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ก็ตามมากกว่ารายจ่ายประจำเมื่อไหร่นะครับเราจะเริ่มที่จะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้แล้วแต่การที่เราจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินในชีวิตจริงเนี่ยนะครับเราควรที่จะมีรายได้ที่มีรวมงานประจำนะ เป็นรายได้จากทรัพย์สินเนี่ยมากกว่ารายจ่ายประจำ2เท่าถึงจุดนั้นเราจะเลือกได้แล้วว่าเราจะทำงานประจำต่อหรือเราจะออกมานะครับเพื่อที่จะมาดูแลธุรกิจดูแลพอร์ตลงทุนของเราอย่างเดียวแล้วมีใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการเพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้นะครับมันจะสอนให้เราตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เราไม่รู้จะทำอะไรดีจุดเริ่มต้นที่เรายังมีปัญหาด้านการเงินจนไปถึง end game จุดจบว่าเราจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินได้ยังไง หลายคนเนี่ยอยากได้เงินทำงานเพื่อเงินทำธุรกิจเพื่อเงินลงทุนเพื่อเงิน แต่จะมีสักกี่คนครับที่มีความรู้ทางด้านการเงินไปสร้างให้เกิดรายได้จากตรงนั้นจริงๆเพราะฉะนั้น Cashflow Club เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่สอนนะฮะความรู้ทางด้านการเงินที่ไม่มีโรงเรียนไม่มีมหาลัยไหนสอนนะให้เราสามารถบริหารจัดการการเงินได้ด้วยตัวเองให้เรารู้ว่าชีวิตเราควรไปยังไงต่อเราควรแก้ไขสถานการณ์การเงินของตัวเองได้ยังไงหรือเราควรรู้สถานการณ์การเงินของตัวเองณปัจจุบันได้ยังไง นะครับเพื่อให้เรามีความสำเร็จทางด้านการเงินนะฮะที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับ